สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมครับ วันนี้นะครับผมจะพามาทำนี่ครับ ปุ๋ยข้าวบูดครับผมข้าวบูดข้าวแฉะข้าวเหลือ นะครับอย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์มากบางคนอาจจะมีไก่มีหมูนะครับก็ให้ได้แต่ว่าสำหรับพวกเรานะครับที่นะครับปลูกต้นไม้เป็นปุ๋ยชั้นดีให้แก่ต้นไม้เลยครับนี่ครับใช้เพียงสองสิ่งนะครับนมเปรี้ยว นะครับและข้าวบูดของเรานะครับเป็นปุ๋ยชั้นดีแก่พืชเลยช่วยในการเจริญเติบโตนะครับบำรุงพืชบำรุงดินได้อย่างดีเลยนะครับ ง่ายมากเลยนะครับผมประหยัดมากๆเลยแล้วเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับก่อนอื่นเราก็เตรียมน้ำนะครับมาประมาณสองลิตรนะครับนี่ แล้วก็นำ นี่ครับข้าวบูดของเราลงไปเลยครับ นี่ผมนำลงไปแบบนี้เลยครับเราทำแบบง่ายๆ นะครับไม่ต้องอิงหลักวิชาการอะไรมากมายนะครับนี่ผมทำอย่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆถึง นะครับต้นกล้วยต้นไม้อะไรของผมเจริญเติบโตได้ดีเห็นไหมครับเขียวใหญ่แข็งแรงเลยนะครับสูตรนี้อย่างน้อยเนี่ยที่ผมใช้ของตัวเองนะผมจะใช้อย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้งที่ผมจะเอาข้าวบูดเนี่ย นะครับมาบำรุงพืชผักนะครับที่ผมได้ปลูก นะครับเป็นปุ๋ยแบบชั้นดีชั้นเลิศเลยครับหาง่ายในครัวเรือนของเรานะครับมีประโยชน์มากๆเลย นะครับผมทำให้พืชเขียวแข็งแรงดินก็ดีด้วย นะครับผมนี่ เห็นไหมครับคนเริ่มละลายแล้วขาวสวยเหมือนน้ำนมเลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับคล้ายๆน้ำสาวข้าวเลยนะครับ นี่ต่อไป นมเปรี้ยวครับหนึ่งขวด ถ้าใครไม่มีนมเปรี้ยวก็สามารถใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะครับนมเปรี้ยวนี่ครับแกะนมเปรี้ยวเสร็จแล้วนะครับใส่ลงไปเลยหนึ่งขวด นะครับนี่ใส่ลงไปเลยครับนมเปรี้ยวจะบูดหรือไม่บูดก็ได้นะ นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับมีจุลินทรีย์ดีมากเลยนะครับเนี่ยในนมเปรี้ยวอ่ะ นี่ครับแล้วก็คนๆให้เข้ากันเลยครับผม นะครับสูตรนี้ผมใช้แค่สองอย่างนะ นะครับแค่นมเปรี้ยวแล้วก็ นะครับข้าวบูดนะครับสองอย่างประหยัดมากๆเลยนะครับนี่ใช้สูตรแบบง่ายๆนะครับประหยัดต้นทุนเราไป นะครับจะได้ไม่ต้องซื้อของอะไรแพงๆนะครับนี่ เห็นไหมครับละลายเข้ากันแล้วเสร็จแล้วครับผมแล้วเราไปใช้กันเลยครับ นี่ครับเราก็เตรียมน้ำนะครับมานะครับยี่สิบลิตรนะครับนี่ ครุนี้สิบลิตรแล้วก็อ่างนั้นก็อีกสิบลิตรนะครับเป็นยี่สิบลิตร นะครับที่ผมจะนำนะครับ ข้าวบูดของเรานี่มาละลายนะครับ ในน้ำนี่แหละนะครับจะได้นำไปราดรด แบ่งครึ่งเลยครับเพื่อนๆนี่ แบ่งครึ่งเลยครับ เทครึ่งๆอย่างนี้นี่นี่เห็นข้าวบูดไหมครับนี่ โอ้โหของดีของ ประจำบ้านนะครับที่หลายคน นะครับอาจจะ คิดว่าไม่มีประโยชน์แต่ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับนี่ต้นไม้ชอบนะครับ เราปลูกแบบอินทรีย์อย่างนี้แหละนะครับทำให้ดินดีด้วยครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับส่วนผสมกำลังจะเข้ากันเลยนี่ นี่ครับคนๆให้เข้ากันอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมใช้อย่างนี้แหละนะครับทำให้พืชผักเขียวงาม เจริญเติบโตได้ดีเลยครับนี่ นะครับพร้อมใช้แล้วครับแล้วเราไป รดพืชผักด้วยกันเลยนะครับ นี่ราดรดเลยนะครับต้นกะเพราของเราเห็นไหมครับนี่ อ้าวกล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไรครับนี่ ราดรดแบบง่ายๆเลยครับต้นกล้วยต้น นะครับข่าต้นอะไรได้ทุกอย่างเลยครับนี่ นะครับจะได้ดินดีดินสมบูรณ์กล้วยแตกกอได้ไวด้วย นะครับ นี่กะเพราใบเขียวใบใหญ่เห็นไหมครับ เพื่อนๆนี่โอ้โห นะครับได้สารอาหารจากข้าวเลยครับ คนกินแล้วแข็งแรงพืชผักก็ชอบเหมือนกัน นี่ครับต้นน้อยหนานะครับรดเลยครับ นี่ราดรดแบบนี้แหละนะครับนี่ แบบง่ายๆครับเพื่อนๆนี่นะครับต้นข่า ราดรดเลยครับดอกดาวเรือง นี่จะได้ดอกสีสดสวยเลยครับเนี่ย พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ นะครับได้หมดทุกอย่างเลยนะครับนี่นี่ต้นมะละกอของเราครับราดรดเลยครับ นี่เห็นไหมครับนี่นี่ มีเศษข้าวเศษอะไรหลงเหลือเขาก็จะย่อยสลาย นะครับกลายเป็นปุ๋ยให้เรานะครับนี่ นี่ครับต้นกล้วยแตกกอได้ดีดินสมบูรณ์ นะครับราดรดลงไปเลยครับ อืม นี่ครับผม นี่ โอ้โห พืชผักเขียวสด นี่สาดสาดอย่างนี้ก็ได้ครับสาดสาดก็ได้ นะครับแต่ต้องสาดให้โดนนะไม่ใช่สาดทิ้งแบบที่ผมทำ นะครับเพราะว่าผมถือกล้องด้วยไงครับก็เลย ค่อนข้างจะไม่ถนัด นี่ต้นมะนาวของเราครับรดเลยครับ นี่เห็นมันต้นโทรมๆใบหงิกใบงอเงี้ย คอยดูนะครับเดี๋ยวผ่านไปประมาณ สามสี่ วันเขาก็จะฟื้นแล้วก็แตกใบแตกยอดได้อย่างดีเลยครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับ ราดรดเลยครับเพื่อนๆ ครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับราดรดเสร็จแล้วครับ นะครับถ้ามีคำถามนะครับหรือว่าจะมีคำ ติชมอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ นี่ครับผมพืชผักของเรานะครับจะได้เขียวงาม นะครับเจริญเติบโตนะครับแตกยอดแตกใบได้ดีนะครับช่วย บำรุงรากบำรุงดินด้วยนะครับ นี่ครับผม นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับเพื่อนๆนี้ครับ นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกคนเหมือนกันนะครับถ้าใครเป็นกำลังใจให้ผมผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นกันนะครับเราจะต้องผ่านวิกฤตนะครับโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับผมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ